นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีงานวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชรบประจำปี 2568 ที่สนามกีฬาจังหวัดศรีสะเกษงานนี้ครับเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรบทั่วประเทศครับที่เป็นกลไกสำคัญในการดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ห่างไกลและเสริมพลังความร่วมมือระหว่างภาครัฐและประชาชนชรบครับย่อมาจากชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านคือราษฎรอาสาสมัครครับที่ได้รับการฝึกอบรมตามหลักสูตรและแต่งตั้งโดยนายอำเภอมีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยในหมู่บ้านรวมถึงช่วยเหลือเจ้าพนักงานตามกฎหมายครับซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกอย่างยิ่งใหญ่โดยมีผู้แทนชุดชรบจากจังหวัดศรีสะเกษอำนาจเจริญยโสธรและอุบลราชธานีกว่า 4,000 คนเข้าร่วมงานครับไฮไลท์สำคัญของงานคือพิธีปฏิญญาณตนของชุดชรบเพื่อแสดงเจตนารมณ์ในการปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนด้วยความเสียสละกล้าหาญและจงรักภักดีโดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับได้อ่านสารวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านและมอบสัญลักษณ์ประจำหน่วยชรบให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษอุบลราชธานียโสธรอำนาจเจริญพร้อมทั้งได้มีการมอบโล่เกียรติยศแก่ชุดชรบดีเด่นระดับประเทศเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและสร้างแรงบันดาลใจให้กับเครือข่ายในพื้นที่อื่นๆทางกระทรวงมหาดไทยครับได้ประกาศให้วันที่ 16 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันชรบเพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงประกาศใช้กฎหมายลักษณะโจร5เส้นซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ราษฎรเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลความสงบของชุมชนการจัดงานครั้งนี้สะท้อนบทบาทของกระทรวงมหาดไทยในการส่งเสริมความมั่นคงภายในอย่างยั่งยืนผ่านการมีส่วนร่วมของประชาชนในระดับหมู่บ้านตอกย้ำแนวคิดความมั่นคงเริ่มต้นที่ชุมชนซึ่งถือเป็นแนวทางสำคัญในการสร้างประเทศให้เข้มแข็งจากฐานรากกดหัวใจให้หน่อยฮะ